สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับสุขใจยามเช้า เวลาแห่งการเติมพลังใจ และข้อคิดดีๆ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบและร่มเย็นครับ ในวัยที่เราก้าวเดินมาถึงช่วงบั้นปลายของชีวิต วัยที่เส้นทางหลายเส้น เริ่มมาบรรจบ และบางเส้นก็เริ่มเลือนหายไป มีสิ่งหนึ่งที่มักจะแวะเวียนมาทักทายจิตใจของเราอย่างเงียบๆครับ สิ่งนั้นคือความเหงา ความเหงาที่ไม่ได้หมายถึงการอยู่คนเดียวเสมอไป แต่เป็นความรู้สึกอ้างว้างในใจ แม้บางครั้งเราจะรายล้อมไปด้วยผู้คนมากมายก็ตาม ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังรับฟังอยู่นี้ อาจจะเคยสัมผัสกับความรู้สึกนี้มากๆก็น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามที่ลูกหลานเติบโต แยกย้ายไปสร้างครอบครัวของตัวเอง ยามที่เพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกัน เริ่มล้มหายตายจากกันไปทีละคน หรือยามที่เราต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจอย่างโดดเดี่ยว ความเหงาเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นเหมือนเงาที่อาจจะค่อยๆ คืบคลานเข้ามาปกคลุมหัวใจ ทำให้เราหม่นหมอง อ่อนล้า และบางครั้งก็อาจบั่นทอนกำลังกาย กำลังใจ จนส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเราได้เลยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกาย ทานอาหารดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้ชีวิตในวัยบั้นปลาย แต่จากประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอ และจากงานวิจัยหลายๆ ชิ้น ก็ยืนยันตรงกันนะครับว่า สุขภาพใจนั้นสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายเลยครับ การมีจิตใจที่เข้มแข็ง เบิกบาน ไม่ห่อเหี่ยว ย่อมส่งผลโดยตรงต่อการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีความสุข แล้วอะไรล่ะครับ คือหัวใจสำคัญของการมีสุขภาพใจที่ดีในวัยเกษียณ คำตอบหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ สายสัมพันธ์ล้ำค่าครับ สายสัมพันธ์ที่เรามีกับผู้คนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนแท้ ที่เป็นเหมือนหลักยึด เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นร่มโพร่มไทรให้เราได้พักพิงยามอ่อนล้า เปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้ที่กำลังผลิใบในฤดูแล้ง ช่วยให้ต้นไม้แห่งชีวิตของเราไม่เหี่ยวเฉา และยังคงออกดอกออกผลได้อย่างงดงามต่อไป การมีเครือข่ายทางสังคมที่แข็งแกร่ง มีกัลยาณมิตรที่ดี ไม่เพียงช่วยลดความเครียด ความเหงา แต่ยังช่วยเพิ่มความรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว ยังมีคนที่เราพึ่งพาได้ และยังเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้อีกด้วย ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ คือยาอายุวัฒนะชั้นดี ที่ช่วยบำรุงหัวใจของเราให้กระชุ่มกระชวยอยู่เสมอ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาสำรวจและลองคิดตามกันไปนะครับ ว่าในชีวิตของเรานั้น เรามีเพื่อนแท้ที่เป็นเหมือนกัลยาณมิตรยามยาก ในรูปแบบต่างๆ อยู่บ้างแล้วหรือยัง เพราะในวัยบั้นปลายนี้ เราอาจจะต้องพึ่งพาเพื่อนในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ไม่ใช่แค่เพื่อนที่เที่ยวด้วยกัน หัวเราะด้วยกันอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เป็นเพื่อนที่เข้ามาเติมเต็ม มิติทางใจของเราให้สมบูรณ์ ผมขอแบ่งเพื่อนแท้ที่เราควรมีติดตัวไว้ในวัยบั้นปลายออกเป็นสามรูปแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งเพื่อนแต่ละรูปแบบนี้ก็จะมอบการสนับสนุนทางสังคมที่แตกต่างกันไป ช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุขและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ เพื่อนแท้รูปแบบแรกที่ผมอยากจะพูดถึง ก็คือเพื่อนรับฟัง หรือที่เราเรียกกันว่าที่ปรึกษาทางใจครับ เพื่อนประเภทนี้คือคนที่พร้อมจะนั่งลงข้างๆเราอย่างเงียบๆ เปิดใจรับฟังทุกเรื่องราวที่เราอยากจะระบายออกมา ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน อย่างเรื่องต้นไม้ที่ปลูกแล้วไม่ออกดอกออกผล เรื่องหลานตัวเล็กๆ ที่ซุกซนไม่หยุด หรือเรื่องใหญ่ในใจที่ยากจะเอ่ยออกมา อย่างความเจ็บป่วยที่กำลังเผชิญอยู่ ความกังวลเรื่องอนาคตของลูกหลาน หรือแม้แต่ความรู้สึกสูญเสียคนที่รักไป เพื่อนรับฟังนี้จะไม่รีบตัดสิน ไม่รีบให้คำแนะนำที่อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ แต่จะใช้หัวใจฟังอย่างแท้จริงครับ เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราสามารถเปลือยความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในออกมาได้อย่างหมดเปลือก โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตำหนิ หรือถูกมองว่าอ่อนแอ ลองนึกภาพดูนะครับ เวลาที่เราเก็บความทุกข์ไว้ในใจนานๆ มันเหมือนกับเราแบกหินก้อนใหญ่ ๆ ไว้บนบ่า ยิ่งนานวัน หินก้อนนั้นก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเราแทบจะเดินไม่ไหว แต่เมื่อเราได้มีโอกาสระบายความในใจออกมากับใครสักคน ที่พร้อมจะรับฟังเราอย่างเข้าใจ ความรู้สึกเหล่านั้นก็เหมือนกับน้ำที่ไหลบ่าออกมาจากเขื่อนที่กักเก็บเอาไว้ ความอัดอั้นที่เคยถาโถมอยู่ในใจ ก็จะค่อยๆคคลายตัวลง ความหนักอึ้งก็จะเบาบางลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ ผมเคยมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ท่านเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากภรรยาเสียไป ท่านรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบงัน ไม่มีใครให้พูดคุยด้วย แม้ลูกหลานจะมาเยี่ยม แต่ก็รู้สึกเหมือนมีกำแพงบางๆกั้นอยู่ เพราะไม่อยากให้ลูกหลานต้องกังวล แต่มีเพื่อนเก่าแก่ของท่านคนหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ คอยแวะเวียนมาหา นั่งจิบชาด้วยกันเงียบๆ บางวันคุณลุงก็เล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง บางวันก็ระบายความเหงาออกมา เพื่อนท่านก็แค่พยักหน้า รับฟัง แล้วก็ยื่นมือมาจับไหล่เบาๆ แค่นั้นเองครับ คุณลุงบอกว่าการได้ระบายออกมาทำให้ท่านรู้สึกเหมือนได้ปลดเปลื้องอะไรบางอย่างออกไปจากใจ ความเศร้าไม่ได้หายไปไหน แต่มันเบาลงมาก ทำให้ท่านพอจะกลับมายิ้มได้อีกครั้ง นี่แหละครับ คือคุณค่าของเพื่อนรับฟัง ที่เป็นเหมือนขุมทรัพย์ทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้ การมีใครสักคนที่เราสามารถพูดคุยเรื่องราวส่วนตัวได้อย่างไม่ต้องปิดบังซ่อนเร้น ทำให้เราได้ปลดปล่อยอารมณ์ที่อัดอั้นออกมา ได้รู้สึกว่าเราไม่ได้เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ เพียงลำพัง การได้รับการรับฟังอย่างเข้าใจ คือการบำบัดชั้นยอดที่ช่วยฟื้นฟูจิตใจของเราให้กลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้งครับ ลองมองไปรอบๆตัวท่านนะครับ ว่ามีใครบ้างที่เราไว้วางใจ พอที่จะเปิดใจเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้ฟังได้อย่างหมดเปลือก หากท่านยังไม่มี ขอให้ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ค้นหา หรือลองหันไปมองเพื่อนเก่าๆที่เราเคยสนิทกันมานาน บางทีคนเหล่านั้นอาจจะเป็นเพื่อนรับฟังที่เรากำลังตามหาอยู่ได้ครับ มาถึงเพื่อนแท้รูปแบบที่สองกันนะครับ นั่นก็คือเพื่อนกระตุ้นพลัง หรือเพื่อนร่วมกิจกรรมครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น บางครั้งเรี่ยวแรงก็อาจจะถดถอยลง ความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ ก็อาจจะลดน้อยลงตามไปด้วย การจะลุกขึ้นมาออกกำลังกาย การจะออกไปพบปะผู้คน หรือแม้แต่การจะเริ่มทำกิจกรรมอดิเรกใหม่ๆ บางครั้งก็ต้องอาศัยแรงกระตุ้นจากภายนอกนะครับ เพื่อนกระตุ้นพลังนี้คือคนที่คอยชักชวนเราให้ออกไปจากโลกส่วนตัว ให้ลุกขึ้นมาทำอะไรที่สร้างสรรค์ หรือแม้แต่ทำสิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวันด้วยกัน เพื่อนคนนี้อาจจะโทรศัพท์มาถามไถ่ ชวนไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ชวนไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น คอร์สทำอาหาร คอร์สงานฝีมือ หรือแม้แต่ชวนไปทำบุญที่วัด ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน ประโยชน์ของเพื่อนประเภทนี้มีมากมายเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ช่วยให้เราได้ขยับร่างกาย ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสุขภาพกายที่ดี ไม่ต้องไปยกเวทหนักๆ แค่เดินรอบหมู่บ้าน เดินในสวนสาธารณะ หรือรำไทเก๊กด้วยกันทุกเช้า ก็ถือเป็นการออกกำลังกายที่ดีแล้วนะครับ ยิ่งได้ทำกับเพื่อน ยิ่งรู้สึกสนุก ไม่เบื่อ ไม่รู้สึกว่ากำลังถูกบังคับ อย่างที่สองคือ ช่วยให้สมองของเราได้ทำงานอยู่เสมอ การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การได้สนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อน การได้วางแผนกิจกรรมร่วมกัน ล้วนเป็นการกระตุ้นเซลล์สมองให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อม และทำให้เรามีชีวิตชีวาไม่เฉื่อยชาครับ ผมมีเรื่องของคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ ท่านเคยเป็นคนชอบเก็บตัว หลังเกษียณก็มักจะอยู่บ้านคนเดียว ไม่ค่อยออกไปไหน ทำให้ร่างกายเริ่มอ่อนแอ จิตใจก็เหงาหงอย แต่โชคดีที่ท่านมีเพื่อนบ้านวัยเดียวกันคนหนึ่ง เป็นคนกระตือรือร้นชอบทำกิจกรรม เพื่อนบ้านท่านนี้มักจะมาเคาะประตูชวนคุณป้าไปเดินตลาด ไปทำบุญที่วัดบ้าง ชวนไปนั่งคุยกันที่ศาลาในหมู่บ้านบ้าง แรกๆคุณป้าก็ปฏิเสธนะครับ แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ท้อถอย มาชวนบ่อยๆ ด้วยรอยยิ้ม จนคุณป้าใจอ่อนยอมออกด้วย พอได้ออกไป คุณป้าก็เริ่มมีความสุขขึ้น ได้เห็นผู้คน ได้พูดคุย ได้เลือกซื้อของ ได้เห็นโลกภายนอกที่สดใสกว่าอยู่ในบ้านลำพัง เพื่อนบ้านยังชวนคุณป้าไปเข้ากลุ่มรำวงในหมู่บ้านด้วย ตอนแรกคุณป้าก็เขินนะครับ แต่เพื่อนก็คอยสอน คอยให้กำลังใจ จนคุณป้าเริ่มสนุกและติดใจ ทุกเย็นก็จะตั้งตารอที่จะได้ไปรำวงกับเพื่อนๆ พอได้ขยับร่างกาย ได้หัวเราะ ได้สนทนา ร่างกายของคุณป้าก็แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าก็ดูสดใส มีชีวิตชีวาขึ้นมากเลยครับ นี่คืออานุภาพของเพื่อนกระตุ้นพลังครับ เพื่อนที่ไม่ได้แค่ชวนเราไปทำกิจกรรม แต่ชวนเราให้ออกไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอก ชวนเราให้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มีความสุขในทุกๆวัน ทำให้เราได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป สุดท้ายนี้ครับ เพื่อนแท้รูปแบบที่ สาม ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเพื่อนผู้ให้ปัญญาหรือเพื่อนที่ปรึกษาชีวิตครับ เพื่อนประเภทนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ต้องมานั่งฟังเราปรับทุกข์ตลอดเวลา หรือชวนเราไปทำกิจกรรมโลดโผน แต่เป็นคนที่คุณค่าของเขาอยู่ที่มุมมองและประสบการณ์ชีวิตครับ เป็นคนที่สามารถให้ข้อคิด ให้แง่คิด หรือให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ได้ ยามที่เรากำลังสับสน หลงทาง หรือเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน เพื่อนผู้ให้ปัญญานี้อาจจะเป็นเพื่อนที่อายุมากกว่าเรา ที่ผ่านโลกมามากกว่า อาจจะเป็นเพื่อนวัยเดียวกันที่มีมุมมองที่ลึกซึ้ง หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่อายุน้อยกว่า แต่มีสติปัญญาและความเข้าใจชีวิตเป็นพิเศษ คนเหล่านี้มักจะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง ไม่ตัดสินคนง่ายๆ และสามารถมองเห็นสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรอบด้านและใจเย็น ในวัยที่เราต้องเผชิญกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย ความสูญเสีย ความขัดแย้งในครอบครัว หรือแม้แต่การเตรียมตัวสำหรับการจากไปในอนาคต บางครั้งเราก็ต้องการใครสักคนที่จะช่วยเราปลงครับ ปลงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหมดอาลัยตายอยากนะครับ แต่หมายถึงการยอมรับความจริงของชีวิต การปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และการมองเห็นสัจธรรมของโลก เพื่อนผู้ให้ปัญญานี้จะเป็นเหมือนประภาคารที่ส่องแสงนำทางให้เรายามที่ชีวิตมืดมิด เขาอาจจะไม่ได้บอกเราว่าต้องทำอย่างไร
แต่จะช่วยจุดประกายให้เรามองเห็นทางออกด้วยตัวเอง หรืออย่างน้อยก็ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ได้ดียิ่งขึ้น ด้วยถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา ผมเคยได้ฟังเรื่องของคุณยายท่านหนึ่งครับ คุณยายท่านนี้เสียใจมากที่ลูกๆหลานๆไม่ค่อยมาเยี่ยม ไม่ค่อยโทรหา รู้สึกน้อยใจและน้อยเนื้อต่ำใจมาก จนเพื่อนสนิทของท่านที่เป็นคนใจเย็นและผ่านเรื่องราวชีวิตมามากเช่นกัน ได้มานั่งคุยด้วย เพื่อนของท่านไม่ได้บอกว่าลูกหลานผิด แต่พูดปลอบใจด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนว่า ยายจ๋า ลองมองดูสิ ลูกหลานเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขา ชีวิตแต่ละคนก็ต้องดิ้นรนกันไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องดูแลใจของเราให้ดีนะ ปล่อยวางความคาดหวังลงบ้าง ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่คนอื่นมาทำให้หรอกนะ แต่ขึ้นอยู่กับใจเราเองต่างหาก คำพูดง่ายๆเหล่านี้กลับทำให้คุณยายรู้สึกเหมือนตาสว่างขึ้นมา ท่านไม่ได้เลิกรักลูกหลานหรอกนะครับ แต่ท่านเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวังลงบ้าง หันมาดูแลใจตัวเองให้สงบสุขมากขึ้น และหันมาสร้างความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การปลูกต้นไม้ การอ่านหนังสือ การทำบุญ ท่านบอกว่าเพื่อนท่านไม่ได้สอนอะไรมาก แต่คำพูดไม่กี่คำนั้น เหมือนเป็นกุญแจที่ไขความทุกข์ที่อยู่ในใจมานานให้เปิดออก นี่แหละครับ คือคุณค่าของเพื่อนผู้ให้ปัญญา เพื่อนที่ช่วยให้เรามีสติ ช่วยให้เรามองเห็นโลกตามความเป็นจริง ไม่หลงไปกับอารมณ์ชั่ววูบ หรือความคาดหวังที่อาจจะทำให้เราผิดหวังได้ง่ายๆ
การมีเพื่อนแบบนี้อยู่เคียงข้าง จะช่วยให้เราใช้ชีวิตในวัยบั้นปลายได้อย่างมีสติ มีปัญญา และมีความสุขสงบครับ ครับ เพื่อนแท้ทั้งสามรูปแบบที่ผมได้กล่าวถึงไป ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรับฟังที่เป็นเหมือนที่พักพิงทางใจ เพื่อนกระตุ้นพลังที่ชวนเราออกไปใช้ชีวิตอย่างกระตือรือร้น และเพื่อนผู้ให้ปัญญาที่ช่วยให้เรามองเห็นสัจธรรมของชีวิตนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นคนละคนกันนะครับ บางครั้งเพื่อนคนเดียวก็อาจจะสามารถเป็นได้ทั้งสามบทบาทนี้ หรือบางคนก็อาจจะมีเพื่อนหลายคนที่มาเติมเต็มในแต่ละด้านที่แตกต่างกันไป หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนของเพื่อนนะครับ แต่อยู่ที่คุณภาพของสายสัมพันธ์เหล่านั้นต่างหากครับ การมีกัลยาณมิตรที่ดีแม้เพียงไม่กี่คน ก็มีค่ามากกว่าการมีเพื่อนมากมาย แต่ไม่มีใครเข้าใจเราเลย ในวัยนี้เราไม่ได้ต้องการเพื่อนที่เข้ามาในชีวิตเพื่อสร้างความวุ่นวายหรือสร้างปัญหาเพิ่ม แต่เราต้องการเพื่อนที่เข้ามาเพื่อเสริมสร้างและเติมเต็มชีวิตของเราให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เหมือนเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของเราสมดุล ไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้ลองกลับไปทบทวนดูว่า ในชีวิตของท่านตอนนี้ ท่านมีเพื่อนในรูปแบบเหล่านี้อยู่แล้วบ้างหรือไม่ หากมีก็ขอให้ท่านได้ตระหนักถึงคุณค่าของมิตรภาพเหล่านี้ และหมั่นดูแลรดน้ำพรวนดินให้กับสายสัมพันธ์เหล่านี้อยู่เสมอ ด้วยความจริงใจ ด้วยความเข้าใจ และด้วยความปรารถนาดีต่อกัน และหากท่านยังรู้สึกว่ายังขาดเพื่อนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไป ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ เพราะการสร้างมิตรภาพนั้นไม่มีคำว่าสายเกินไปครับ บางทีอาจจะเริ่มจากการเปิดใจให้กว้างขึ้น ลองเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมต่างๆ ที่เราสนใจ หรือแม้แต่การเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ดีให้กับคนอื่นก่อนก็ได้ครับ เมื่อเราให้ความจริงใจออกไป ความจริงใจก็จะย้อนกลับมาหาเราเองครับ จำไว้นะครับว่า ความสุขที่แท้จริงในวัยบั้นปลาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เรามีทรัพย์สินเงินทองมากน้อยแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่า เรามีหัวใจที่อิ่มเอิบแค่ไหน และเรามีใครที่พร้อมจะเดินเคียงข้างเราไปในเส้นทางของชีวิตบ้าง การมีเพื่อนแท้ที่เป็นเหมือนกัลยาณมิตร ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตนะครับ เป็นการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เงินทองมากมาย แต่ใช้ใจครับ ใช้ใจในการผูกมิตร ใช้ใจในการดูแลรักษา และใช้ใจในการมอบความปรารถนาดีให้แก่กันและกัน เพราะเมื่อเรามีเพื่อนแท้ที่เข้าใจ มีเพื่อนแท้ที่คอยให้กำลังใจ มีเพื่อนแท้ที่คอยให้ปัญญา ชีวิตของเราก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปครับ และก็จะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความหมายที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านได้ค้นพบและรักษาเพื่อนแท้เหล่านี้ไว้ในชีวิตให้ยืนยาวตลอดไปนะครับ เพื่อให้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมสุข มีคุณค่า และเป็นที่จดจำครับ และนี่คือคาถาใจยามเช้าสำหรับวันนี้ครับ สายสัมพันธ์อันล้ำค่า สร้างสุขแท้ในใจเรา แม้โลกจะเปลี่ยนผันไป เพื่อนแท้ใส่ไม่ทิ้งกัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ